ยินดีกับ account Instagram ของลิซ่าค่ะ ที่มียอดผู้ติดตามครบ 44 ล้าน follower ในคืนวันคริสต์มาสเรียบร้อย เสมือนเป็นของขวัญจากซานตาคลอสที่มีคนรักเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ช่วงเวลาวันคริสต์มาสเป็นช่วงเวลาการมอบของขวัญให้กันและกันค่ะ ลิซ่าผู้เป็น Global Brand Ambassador ได้รับของขวัญจากทั้ง Celine Bulgari MAC Cosmetics แบรนด์หรูแบรนด์ดังครบทั้ง 3 ในภาพทั้งในโพสต์ Instagram และ IG Story คู่กับต้นคริสต์มาสเต็มไปด้วยถุงช้อปปิ้งของขวัญสุดหรูหรา พร้อมกับข้อความบอกว่าของขวัญจากซานต้า พร้อมกับแท็กคุณเอ็ดดี้ซิเนมาและคุณอุสปีเตอร์ ชุดจาก Celine ดูเข้ากับลิซ่ามากๆค่ะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงจาก Celine เผยรูปร่างที่ผอมเพรียวบางหุ่นดีมากๆ และที่พิเศษกว่านั้นคือเซตน้ำหอมจาก Celine เป็นคอลเลคชันใหม่ค่ะที่เพิ่งเปิดตัว หากเข้าในเว็บไซต์ของ Celine น้ำหอมคอลเลคชันนี้จะอยู่ที่หน้าแรกชิ้นแรกของเว็บไซต์ ซึ่งกล่องนี้เป็นน้ำหอมขนาดเล็กค่ะ มี 9 กลิ่น พัฒนากลิ่นโดยคุณเอดี้ซินิมา น้ำหอมเซตนี้มีความพิเศษ ได้รับการกล่าวขานว่า ออกแบบมาเพื่อเชิญชวนเข้าสู่คอลเลคชันน้ำหอมชั้นสูง แรงบันดาลใจจากความคลาสสิก ในช่วงปลายศตวรรษที่ 17 ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและสง่างาม ภายในกล่องคุณจะพบกับน้ำหอมกลิ่นที่พัฒนาโดยเอดี้ซินิมา ซึ่งอ้างอิงจากบันทึกการดมกลิ่นของเขา จากความทรงจำและเรื่องราวที่ซาบซึ้งถึงเขา ราคาอยู่ที่ 355 เหรียญสหรัฐค่ะ และน้ำหอมพิเศษขนาดนี้ ลิซ่าลูกรักจะไม่มีไม่ได้ค่ะ และคุณพ่อเอ็ดดี้ซินิมาจัดส่งตรงถึงลิซ่าถึง 10 กล่องเลยทีเดียวค่ะ
가요?
자, 두 번째. 다 다르다. 자, 세 번째 마지막 갑니다.
아, 어떻게 해야 돼?
네.